โยนทิ้งด่วน 5 สิ่งไม่ควรมีในรถ ห้ามมีในรถเด็ดขาด 5 สิ่งของอัปมงคลไม่ควรมีในรถ ห้ามมีในรถ ห้ามนำขึ้นรถเด็ดขาด ของอาถรรพ์ขัดโชค ขัดลาภต้องระวัง เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นได้ การขับรถ การเริ่มต้นเดินทางในทุกๆวัน เรามักมีวัตถุมงคลติดรถเพื่อให้ขับรถได้อย่างราบรื่นและสบายใจ หลายคนมีความเชื่อเรื่องที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกทาง เช่นเดียวกับรถของเราที่ขับอยู่ทุกวัน เราจึงมีพระเครื่องพวงมาลัยเพื่อบูชาให้อุ่นใจ และเรื่องฮวงจุ้ยของรถให้รู้สึกสบายใจ มีความสุขปลอดภัยตลอดการเดินทาง แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่านอกจากวัตถุมงคลช่วยเสริมสิริมงคลให้กับรถแล้ว เรายังต้องกำจัดสิ่งของอัปมงคลออกไปจากรถ เพราะสิ่งอัปมงคลไม่ควรมีไว้ในรถนั่นเอง วันนี้เราขอแนะนำเพื่อทุกท่านพบแต่ความโชคดีมีความสุขตลอดการขับรถตลอดการเดินทาง ด้วยการกำจัดสิ่งของอัปมงคล สิ่งของอาถรรพ์เหล่านี้ออกไปจากรถโดยด่วน เอาออกให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นอาจจะดวงซวย ต้องรีบเอาออกก่อนเจอโชคร้าย และยังเป็นวิธีการเสริมฮวงจุ้ยให้กับรถของเราได้อีกด้วย เพียงแค่นำ5สิ่งนี้ออกไปจากรถดังต่อไปนี้ 1. กระจกที่แตกมีรอยร้าว เนื่องจากสิ่งของที่แตกหักหรือสิ่งของที่มีรอยแตกเชื่อกันว่าจะทำให้เกิดมีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ เพราะเรื่องกระจกแตกร้าวเป็นการบอกลางเคราะห์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าปล่อยไว้ให้รถของเรามีรอยร้าวที่กระจกตามหลักฮวงจุ้ย รถคันไหนที่มีรอยร้าวจะส่งสัญญาณถึงเรื่องของความสัมพันธ์ โดยเฉพาะครอบครัวไหนบ้านไหนที่มักทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกันบ่อยๆ เถียงกันในรถมีเหตุต้องมีปากมีเสียงกันในรถบ่อยๆ ดังนั้นลองสังเกตดูนะคะว่ากระจกในรถของเรามีรอยร้าวบ้างหรือเปล่า ฉะนั้นถ้าหากกระจกรถมีรอยร้าวอย่างเห็นได้ชัดละก็ควรต้องรีบไปเปลี่ยนออกโดยด่วนเลยล่ะค่ะ 2. ดอกไม้แห้ง พวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวเฉาแล้ว การที่เรานำพวงมาลัยมาอยู่ในรถโดยส่วนใหญ่นำมาไหว้แม่ย่านางประจำรถหรือบูชาท่านผู้ที่คุ้มครองปกป้องดูแลรถให้กับเราทุกครั้งในการเดินทางได้อย่างราบรื่นปลอดภัยและเป็นการไหว้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนการเดินทางทุกครั้งแต่บางครั้งเราเผลอลืมอาจปล่อยพวงมาลัยแห้งจนเหี่ยวเฉาคารถเพราะลืมทิ้งซึ่งทำให้สิ่งที่เป็นมงคลวัตถุกลายเป็นของอัปมงคลหากดอกไม้พวงมาลัยแห้งเหี่ยวเฉายังคาอยู่ในรถนั่นแสดงถึงการเดินทางของเราในแต่ละครั้งอาจจะไม่ราบรื่นราบเรียบง่ายดายเสมอไปเพราะฉะนั้นเมื่อดอกไม้พวงมาลัยแห้งเหี่ยวเฉาก็โปรดรีบโยนทิ้งออกไปจากรถซะด่วนนอกจากนี้ดอกไม้พวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวเฉาจะแพร่กระจายเกิดเชื้อราของดอกไม้เป็นแหล่งรวมแบคทีเรียเชื้อราและเป็นการสร้างฝุ่นสกปรกในรถก่อเกิดโรคภูมิแพ้และอาจเกิดผลเสียปัญหาต่อสุขภาพได้อีกด้วย 3. นาฬิกาตาย เนื่องจากนาฬิกาเป็นสิ่งของที่เปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิตคือมีการเดินอยู่ตลอดเวลาเพราะเชื่อว่านาฬิกาคือพลังแห่งความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะเสียงของนาฬิกาเปรียบได้กับพลังแห่งความตื่นตัวความกระฉับกระเฉงความเคลื่อนไหวอยู่เสมอตลอดเวลาฉะนั้นนาฬิกาที่ตายแล้วนั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความตายโดยตามศาสตร์ของหลักฮวงจุ้ยคือนาฬิกาตายหมายถึงการหมดอายุไขนั่นเองนี่คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ควรมีนาฬิกาตายเก็บไว้ในรถคือนาฬิกาเสียแล้วจึงเป็นอัปมงคลอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุระหว่างการขับขี่ได้อีกด้วยจึงขอแนะนำโปรดหลีกเลี่ยงการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุแก้เคล็ดโดยนำสิ่งอัปมงคลออกจากรถจะเป็นการดีที่สุดเลยล่ะค่ะ 4. สิ่งของที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้วสิ่งของที่เจ้าของนั้นเสียชีวิตไปแล้วบางคนพกสิ่งของของคนที่รักไปด้วยเพื่อให้ช่วยดูแลปกป้องเราในรูปแบบต่างๆหลายอย่างได้แก่ตุ๊กตา สร้อย เครื่องประดับและอื่นๆ อะไรก็แล้วแต่ หลายคนอยากเก็บไว้ในรถเพื่อให้ช่วยคุ้มครอง หรือเป็นที่ระลึกแต่รู้หรือไม่ว่าแท้ที่จริงการเก็บของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เก็บไว้ในรถอาจจะทำให้ร้อนรุ่มไม่เป็นสุข รวมถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว จะทำให้อยู่ไม่เป็นสุข นั่นก็เพราะรถเป็นที่แคบ อากาศไม่ถ่ายเท และรถเป็นที่ที่ร้อน มีความร้อน โดยเฉพาะเวลาจอดตากแดด จอดในที่ร้อน เพราะฉะนั้นจึงควรเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้ในที่เย็นๆ ที่ร่มเย็น หรือเก็บไว้ที่บ้านของเราจะดีกว่าเก็บไว้ในรถนั่นเองค่ะ 5 เหรียญที่ร่วงอยู่ตามซอกรถ เศษเหรียญที่ร่วงตามจุดต่างๆในรถ เศษเหรียญตกในรถเป็นสัญลักษณ์ไม่ค่อยดี ไม่ควรมีเศษสตางค์ร่วงหล่นบนรถ เพราะถือว่าไม่เป็นสิริมงคล รถมีเศษเหรียญตกบนพื้นรถตามซอกเบาะรถเป็นสัญลักษณ์อัปมงคล นั่นมีความหมายว่าเจ้าของรถจะเก็บเงินไม่ได้ เงินทองจะรั่วไหลตลอดเวลา ส่งผลเสียต่อการทำธุรกิจหรือการเริ่มธุรกิจใหม่ สื่อความหมายว่าเจ้าของรถจะไม่สามารถเก็บเงินได้ ไม่เป็นมงคลต่อการทำงาน การลงทุน ทำธุรกิจส่วนตัว หลายคนใช้รถทำมาหากิน ขับไปทำงาน ขายของ และติดต่อลูกค้า เพราะฉะนั้นเราจึงควรเช็ครถให้เรียบร้อยก่อนว่ามีเศษเหรียญ เศษสตางค์ตกอยู่ร่วงหล่นที่ไหนในรถบ้างหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นเพียงคำแนะนำของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แต่ถ้าจะทำตามเพื่อความอุ่นใจของทุกคนในครอบครัวที่เรารักก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แถมยังทำให้รถของเราสะอาดเรียบร้อยมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ